น้องบีเอ็มเคยกินไหม อืมกินยายกินนะครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ยายยกคำเขาให้ เอฟ ซี ผมบางเนี่ยคุณยาย
ทำไง
กินคำใหญ่วะ หืม เน็ตซ่า หมุนติ้วติ้ว
ใส่ไม่เยอะน้ำหลอดได้
สามร้อยห้าสิบแล้วต่อเดือน
โอ้โหยังสิบ่แห้ง
แม่แอดดีจ้าจากคุณแอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ใจนะครับจาก บี เอ็ม นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม ปีใหม่ไปเที่ยวไหน บี เอ็ม ปีใหม่ไปเที่ยวไหน บอยแอดดีจ้านะครับจากคุณแอดนะครับ
เออกินกับมะเขือมันสิแซ่บ หอยฟ้องกรีดยางมาแรง อย่าง
ไปกรีดยางมามันแรงนะ
จ้ะไปเนี่ยอย่างบ่ได้กรีดไปซะดอก
เป็นยังไง
ถ้าอันนั้นพวกร้านยางเขาหยุดแล้วจะว่าเฮาแกกรีดอยู่คืนนึง
อืมกรีด
แต่จักสิได้กรีดบ่ได้กรีดละ
เอากรีดนี่ก็บ่ได้แกะมืออื่นมือฮื้อนี่ตัวเขาเปิดตั้งแต่แกะก็ได้ตัว
บ่แล้วกรีดเฮ็ดน้ำขายน้ำ
ฮะ
เขาขายน้ำเขาหยุด
อ๋ออ๋อขายน้ำมันขายก่อน
เออแต่ถ้าเฮ็ดเพจเฮากรีดได้อยู่แล้วก็อยู่นำคนเด้อคนบ่ได้ไปพาเล่นปีใหม่อยู่
อืม
กรีดก็พักยาว
อืม เป็นไรเป็นบ่ล่ะ
กินแต่สีแต่ขายแล้วก็บ่แซ่บ
อันนั้นก็
กินแต่เนื้อแต่ซึกเอิ้งหลายแล้วก็บ่แซ่บ
วาย
ขอโทษนะในเมื่อบ่มี
โอ้ยข่อยนายข่อยนายเน็ตข่อยเด้ว่ะ อืม หนาวเลยเด้เนี่ย แฮ่งแฮ่งอยู่บ้านอาบน้ำอุ่นมาอยู่นี่อาบน้ำเย็นลองเบิ่งซะแล้วบัดนี้
หนาวบ่
โอ้ยถ้าบ่มา
หนาวหั้นแหล้ว
ถ้าบ่มาก็อาบน้ำอุ่นมันหนาว
เอาอาบน้ำอุ่นจั่งใดจั่งสิว่าอาบน้ำอุ่นกันอุ่นตั่วเนาะ
บ่แล้วอาบแล้วที่มันหนาว
อาบแต่เว็น
โอ้ยเจ้าหลายคลิปอยู่ตัวนี้
หือ
อืม หลายคลิปอยู่ตัวนี้ คลิปโดนเลยอยู่
อืม เห็นบ่คลิปล่าสุดเห็นบ่
อืม
เห็นยายบ่ ขอบคุณคุณแอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเด้อคุณแอด มาเล่นนำยายบัดนี้ปีมาปีละเทื่อ คันบ่ได้หยุดปีใหม่ก็บ่ได้มา
ไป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 น้ำก้นก็ไปอีโด เออเพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่
ไปไสล่ะไปไสล่ะ
ไปกินหมูนั่นมันยังไม่มันไป
เอาเฮาว่ากินแล้วล่ะ ฮึฮึ
ไปน้ำก้นก็ไปลูกรัก อาบน้ำก่อน
อืมอืม
หาเมามันสิบ่ได้อันนั้นกิน หาเมามันสิบ่ได้มา สิบ่ได้อาบน้ำ